สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับต้นอีกแล้วเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ ที่ต้นยูสคาร์ศูนย์รวมรถยนต์มือ 2 คุณภาพดีเกรด A นะครับเสรีไทยซอย 64 มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้มาอัปเดตรถเก๋งซีดานนะครับ สไตล์ผู้บริหารน่าใช้อีกหนึ่งรุ่น นั่นคือเจ้า Honda Accord นะครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ ปี 2016 รุ่น 2.0 EL นะครับ เบนซิน ออโต้ขับ 2 นะครับ สีขาวมุกหล่อๆ ตรงนี้เลยนะครับ ตัว Minor Change ไฟหน้าก็จะเป็น LED นะครับ มีตัวจอ Honda Lane Watch ต่างๆ ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานเอาไว้ใช้งานนะครับ วันนี้มาแนะนำรถสวยอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ราคาเพียง 589,000 บาทเท่านั้นนะครับ ออกใหม่เปิดตัวก็ล้านกว่าแน่นอนสำหรับรถเก๋งสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ วันนี้ราคาเหลือ 589,000 บาท ใครสนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เบอร์ติดต่อลิงก์ไลน์แล้วก็ข้อมูลติดต่อนะครับ ด้านล่างทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคันนี้กันหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรบ้างภายในภายนอกนะครับ ด้านหน้าของเขานะฮะก็ให้แบบไฟหน้าเป็น Full LED มาให้เลยนะครับ เป็นตัว Minor Change โมเดลปี 2016 ครับคันนี้นะครับกระจังหน้าตัดไปด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ โลโก้เป็นโครเมียม ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟ daytime ไฟหลักเป็น LED สวยงามนะครับคันนี้ตัวรถบอดี้ค่อนข้างใหญ่นะครับคันนี้สวยหรูหราพรีเมียมเลยนะครับ ในราคาหลักแสนนะครับ 589,000 บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ล้อแม็กนะครับก็เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับร่องสีเทาปัดเงา ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังนะครับคุณผู้ชมนี่ครับรัดมาด้วยยาง Bridgestone นะครับสวยงามนะครับนี่ฮะ ล้อแม็กเดิมๆโรงงานเลยนะฮะ ตัวล้อแม็กนะครับก็ให้ไซส์ 18 นิ้วมานะครับซีรีส์ยางก็ 235/45 R18 นะครับคันนี้ นะครับดิสเบรก4ล้อกระจกมองข้างก็จะเป็นพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครบเลยนะครับเหลี่ยมสันประตูเดิมนะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณมือจับก็จะเป็นโครเมียมกุญแจเป็น keyless smart entry นะครับขอบคิ้วนะครับตัวยางรีดน้ำฝนก็จะแปะมาด้วยโครเมียมสวยงามเลยนะครับเพิ่มความหรูหราความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ เสา A เสา B นะครับจะเป็นดำเงากุญแจจะเป็น keyless smart entry แบบนี้นะครับกุญแจแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับ มีปุ่มปลดล็อกนะครับบริเวณที่มือจับด้วยนะครับเหลี่ยมสันประตูเดิมนะครับขอบยางกันเสียงต่างๆก็อยู่ครบหมดเลย นะครับสวยงามนะครับคันนี้ มือจับโครเมียมเดิมโรงงานนะครับนี่ครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานไม่มีรอยเบียดนะครับ แล้วก็ดิสเบรก4ล้อ นะครับ ยาง Bridgestone นะครับ สียาง 235/45 ZR18 นะครับ แม็ก 18 นิ้วครับคันนี้ ได้ยางปี 2023 4 เส้นนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนยางเลยคันนี้ ได้ยางใหม่ปี 2023 4 เส้นเลยนะฮะ เอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจ ยาวๆ ไฟท้ายเป็น LED นะครับ เครื่องยนต์เป็นเบนซินล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส 2.0 EL นะครับ เป็นรุ่น iVTEC นะครับ เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส ด้านหลังนะครับ ไฟสวยเลยนะครับ ไฟท้าย LED จะเป็นแบบ Bright Guiding นะครับ สวยงามนี่ครับ ไฟท้ายสวยนะครับ เป็น LED มีคิ้วโครเมียมเส้นคาดบริเวณฝาท้ายนะครับ แล้วก็ Diffusion ด้านหลังฝาท้ายเป็นคิ้วโครเมียมสวยงาม แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่ฮะ ใครที่ชื่นชอบความเป็น รถเก๋งซีดานหรูหราสปอร์ตลงตัวนะครับ ในสไตล์ผู้บริหาร คันนี้ราคาจับต้องได้ 589,000 บาทเท่านั้น รองรับเชื้อเพลิงนะครับถึง E85 เลยนะครับ แก๊สโซฮอล์9195 เบนซินนะครับ E85 ต่างๆ ใช้ได้หมดเลย ไฟท้ายสวยใสนะครับนี่ครับไฟท้ายสวยเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆใดที่สนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ 095 056 6926 นะครับ 095 056 6926 นะครับ นี่ฮะสวยงาม นี่ครับ สนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ วนดูรอบคันกันนะฮะก็จะมีกล้องถอยนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ โลโก้ต่างๆก็จะอยู่ครบเลยนะครับล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน 18 นิ้วนะครับ ดิสเบรก4ล้อหน้าหลัง ยาง Bridgestone นะครับคันนี้ 2023 4 เส้นเลยนะครับ นี่ครับ 2023 นะฮะ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะครับ ตัวรถจะเป็นสีขาวมุก มือจับโครเมียมนะครับ คิ้วนะครับ ตัวขอบยางรีดน้ำฝนต่างๆ ก็อยู่เดิมครบเลยนะฮะ นี่ครับมือจับโครเมียมกุญแจเป็น keyless smart entry นะครับ ตัว Honda Lane Watch ใส่มาให้ด้วยนะครับ ด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ รอบคันนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ กระจกเดิมโรงงานนะครับ โค้ดเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับ ภาษีพรบดูให้นะครับ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ service ก่อนส่งมอบนะครับ แล้วก็มีรับประกันตัวรถอีก 3 เดือนนะฮะ 90 วันกันไปเลย มีบริการดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีด้วยนะครับเพื่อนๆ สนใจคันนี้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ดูภายนอกกันไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันต่อหรือว่าภายในมีออปชันอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับสำหรับตัว Minor Change ปี 2016 คันนี้นะฮะ นี่ครับ Honda Accord นะฮะ รุ่น 2.0 EL นะครับ ปี 16 ตัว Minor Change ราคาเพียง 589,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะ รถเข้าใหม่คันนี้สวยมากนะครับ เอาละครับ ไปดูรายละเอียดภายในกันต่อเลยนะครับ นี่ครับกุญแจก็เป็น keyless นะฮะกุญแจก็จะมีตัวสตาร์ทด้วยนะครับมีตัวปุ่มสตาร์ทให้ด้วยนะครับนี่ครับ warm รถนะครับสามารถสตาร์ทจากรีโมทได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ เปิดมาดูภายในฝั่งคนขับนะครับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าให้มา2ตัวเลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า2ตัวเลยนะครับตรงนี้ก็สามารถปรับได้ ยกได้นะครับเดินหน้าถอยหลังได้หมดเลยนะครับปรับเอนได้มีตัวดันหลังให้ด้วยนะครับพนักพิง นะครับเบาะปรับไฟฟ้าเป็นเบาะหนังสีดำนะครับคุณผู้ชมมีตัวระบายอากาศนะครับคันนี้ไม่อับชื้นนะครับดูแลรักษาง่ายตัวเบาะก็สภาพสมบูรณ์นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control นะครับต่างๆครบเลยนะฮะ นี่ครับระบบเกียร์ออโต้ครับคันนี้คอนโซลกลางจะเป็นคิ้วสีเงินนะครับเกียร์ออโต้มีม่านไฟฟ้าด้วยนะครับ ระบบแอร์ออโต้นะครับผมสวยงามนะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับมีร้อนมีเย็นนะครับหน้าจอนะครับ DVD กล้องถอยมาครบเลยนะครับสวยงามคันนี้ ลดราคาหลักล้านเหลือเพียงแค่ 589,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลดราคาหลักล้านเหลือ 589,000 บาทเท่านั้นเพื่อนเพื่อนท่านใดสนใจนะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะฮะ เบอร์ติดต่อ 095-056-6926 นะครับ Honda Accord 2.0 EL นะครับปี 2016 นะตัว Minor Change สวยๆ แบบนี้นะครับที่ต้นยูสคาเสรีไทย ซอย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ แล้วก็ ตัวแผงประตูนะครับจะมีตัว Memory ตัวเบาะนะครับ2ตำแหน่งเลยนะฮะนี่ครับ Memory Set เบาะนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับออโต้1บานคือฝั่งคนขับนั่นเองนะครับ กระจกมองข้างกระพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า central lock มีให้ครบเลยนะฮะ จะสลับไปด้วยลายไม้สวยงามนะครับตัวเพจต่างๆก็เดิมๆโรงงานเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับเดิมๆโรงงานเลยคันนี้สวยนะ ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะครับคันนี้ปี 16 นะครับ นี่ครับปี 16 คันนี้รู้สึกว่าเลขไมล์จะวิ่งน้อยด้วยนะไม่ถึงแสนโลกี่หมื่นโลเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับมาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ห้องโดยสารด้านหลัง นี่ฮะ ห้องโดยสารด้านหลังก็นั่งสบายนะครับกว้างนะครับ body รถกว้างขวางนั่งสบายแล้วก็เบาะหนังเนี่ยดูแลรักษาง่ายนะครับมีความหรูหรานะครับมีความพรีเมียมสำหรับตัวรถสไตล์ซีดานนะครับ นี่ครับสไตล์ซีดานเลยนะครับสวยงามมีแอร์หลังให้ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ นี่ครับเพดานต่างๆก็สมบูรณ์นะครับคุณผู้ชม นี่ครับเบาะหนังเดิมๆโรงงานเลยนะฮะมีตัวระบายอากาศนะครับตรงกลางจะเป็นช่องระบายอากาศสาย belt ต่างๆก็อยู่ครบหมดนะฮะ หัวเบาะสามารถปรับยืดได้หมดเลยนะครับ หัวเบาะสามารถปรับยืดได้หมดเลยมีช่องเปิดหยิบสัมภาระมีตัวล็อกกุญแจให้ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็ที่วางแก้วน้ำสามารถเปิดขึ้นมาได้แบบนี้นะครับนี่ฮะมีที่พักแขน ที่วางแก้วน้ำสามารถเปิดปิดได้นะครับเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถ นี่ครับ สวยงามนะครับคันนี้ ม่านหลังจะเป็นม่านไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมม่านหลังจะเป็นม่านไฟฟ้าส่วนด้านข้าง นะซ้ายขวาตรงนี้จะเป็นม่านแบบดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ กระจกก็จะเป็นโค้ดเดิมโรงงานหมดเลยนะฮะนี่ครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ ติดฟิล์มลามิน่ามาให้แล้วสำหรับคันนี้นะครับผมแผงประตู4บานนะจะบุนุ่มนะฮะรวมถึงที่พักแขนด้วยไฟ welcome นะครับไฟส่องบริเวณขอบประตูติดครบหมดนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ เอาละครับเดี๋ยวลองไปสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันหน่อยว่าใช้งานไปแล้วกี่กิโลเมตรนะครับสำหรับเจ้า Honda Accord คันนี้นะฮะเพื่อนๆมาดูเลขไมล์กันเลยนะครับ นี่ครับ คันนี้จะเป็นกุญแจ keyless นะครับผมกุญแจเป็น keyless ก็มาพร้อมปุ่ม Engine Start นะครับ นี่ครับอยู่ฝั่งซ้ายปุ่ม Engine Start สีแดงนะครับเราก็กด Start ได้เลยนี่ครับ เลขไมล์คันนี้ถือว่าใช้งานน้อยมากๆครับเพื่อนๆเลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ 90,000 โลนะฮะคันนี้ นี่ครับเลขไมล์เพียงแค่ 90,000 โลเท่านั้นเองนะครับใครสนใจเนี่ยสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะ ไมล์น้อยครับคันนี้นะครับ ระบบไฟด้านในนะครับเป็นสี warm นะครับตรงไฟส่องสว่างตรงเก๋งนะครับมีที่ใส่แว่นตาต่างๆครบเลยกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงนะ ผมเปิดแสงไฟให้สว่างหน่อยนะครับนี่ครับจอเป็นแบบสัมผัสนะครับ touch screen นะครับระบบแอร์นะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับผมมีร้อนมีเย็นครบเลยนะฮะ นี่ครับ AC on off นะครับ มีร้อนมีเย็นปรับได้หมดเลยไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ FM AM iPod นะครับ Audio App ต่างๆนะครับ Bluetooth HDMI USB ต่างๆแผ่นดิส ใส่ได้หมดเลยนะครับกล้องถอยนะฮะมีให้นะครับกล้องถอย นะครับจอบริเวณกล้องถอยจะโชว์ด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่ฮะสามารถปรับมุมมองได้นะครับ3มุมมองเลยนี่ครับ สัมผัสไปนี่ครับ3มุมมองเลยนะฮะนี่ครับ ครับเป็นรถเก๋งที่น่าใช้งานนะครับสไตล์ผู้บริหารนะครับหรูหราพรีเมียมในราคาเบาๆนะครับคอนโซลตรงกลางจะเป็นดำเงานะครับก็สามารถเปิดได้ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ของที่เสียบ USB นะครับกดลงมาตรงนี้นะครับนี่ครับจะเป็นที่จุดบุหรี่ที่ใส่บุหรี่ต่างๆตรงนี้นะครับใส่ของกระจุกกระจิกได้ ส่วนตรงกลางตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำครับคุณผู้ชมนี่ครับเปิดมาที่วางแก้วน้ำปุ่มตรงนี้เป็นม่านไฟฟ้านะครับนี่ครับปุ่มตรงนี้เป็นม่านไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ปุ่มม่านไฟฟ้าแล้วก็มีที่พักแขนนะครับ ก็สามารถเปิดได้เป็นเกะด้านในจะมีตัว power outlet ด้วยนะครับด้านในมี power outlet นะครับมี HDMI มี USB นะครับใส่ของได้ด้วยแล้วก็เสียบเชื่อมต่อต่างๆได้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ไฟส่องสว่างด้านในจะเป็นสี warm ทั้งหมดเลยนะฮะส่วน ที่บังแดดนะครับก็จะมีกระจกให้แบบนี้นะครับ นี่ฮะ ที่บังแดดซ้ายขวาเป็นกระจกนะครับนี่ครับเป็นกระจกนะครับ พวงมาลัย Cruise Control ต่างๆนะครับมีให้ครบเลยนะครับนี่ครับ Cruise Control Multifunction ต่างๆนะครับสวยงามนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็สามารถพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ มีไฟเลี้ยว นี่ครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สวยงามนะครับ พับได้ปรับได้นะครับ ไฟเลี้ยว แล้วก็ตัว memory จดจำตัวเบาะมีให้ 2ตำแหน่งเลยเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ไมล์90,000นะ ปี 16 แท้นะครับคันนี้นะครับ เป็นตัว Minor Change นะครับ 2.0 EL Honda Accord ตัว Minor Change ปี 2016 ราคาเพียงแค่ 589,000 บาท ถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยครับคุณผู้ชม นะครับ ซึ่งป้ายแดงคันนี้ออกใหม่ก็ล้านกว่าแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูระบบไฟกันหน่อยนะผมเปิดไฟให้ดูนะครับ ตรงนี้จะมีโหมด Econ ด้วยนะครับ เป็นโหมดรักโลกนะครับ พลังงานสีเขียวนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็มีการลื่นไถลด้วยนะครับคุณผู้ชม คอนโซลตกแต่งไปด้วยสีดำพร้อมกับลายไม้ครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับคันนี้ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เบอร์ติดต่อก็ 0950566926 ที่แจ้งไปเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูไฟด้านหลังกันนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เป็นไฟ LED แบบนี้สวยงามนะครับ นี่ครับ ไฟท้ายสวยงามเป็น LED Bright Guiding นะครับ นี่ครับ สวยงามเลยนะฮะ ซ้ายขวาติดครบหมดเลยนะครับ นี่ครับก็จะมีตัวคิ้วนะครับ ตัวคิ้ว ตรงนี้นะครับเป็นโครเมียม สามารถเปิดประตูฝาท้ายนะครับ ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ กดลงไป ครับจะเป็น trunk open ขึ้นมานะครับ แล้วก็หลุมยางอะไหล่ล้อยางอะไหล่เดิมๆโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ครับล้อยางอะไหล่เดิมๆโรงงานหลุมยางอะไหล่เดิมนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ หลุมยางอะไหล่เดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ สวยงามพร้อมใช้งานคันนี้ราคาย่อมเยาวด้วยนะครับ 589,000 บาทเท่านั้น แม่แรงต่างๆ ก็อยู่ครบหมดนะนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นตัวดึงพับเบาะนะครับนี่ครับ ตัวดึงพับเบาะ นี่ครับ ค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะเลยนะฮะไฟ2ป้ายต่างๆ ก็ติดครบหมดเลยนะฮะ นะครับคันนี้สีขาวมุกสวยโดนใจนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับพรีเมียมเลยราคาจับต้องได้นะครับ 589,000 บาทเท่านั้นสำหรับเจ้า Honda Accord คันนี้ ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะรถเข้าใหม่ นะครับ ปี 16 แท้เลขไมล์90,000 นะครับคันนี้สวยงาม ตอนนี้สตาร์ทรถอยู่นะ เครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุดเลยครับคุณผู้ชม ไฟท้ายสวยนะครับ LED นี่ครับ มีความหรูหรา มีความพรีเมียมนะครับ ในแบบฉบับของสไตล์ผู้บริหารจากราคาหลักล้านเนี่ยเหลือแค่ 589,000 ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ เลขไมล์ใช้งานไปแค่ 90,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับ ภายในสวย นี่ครับหรูหราเลยนะครับ ภายในสวยหรูหราเลยคันนี้นะครับ Honda Accord นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่หลายๆคนนะครับ นะครับอยากจะเป็นเจ้าของนะครับคันนี้นะฮะ เป็นรถในฝันของใครหลายคนเลยนะฮะกระจกโคตรเดิมโรงงานหมดเลยนะฮะ ม่านมีให้ซ้ายขวานะครับมือจับเป็นโครเมียมมีลายไม้ต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นดำเงานะครับ สวยงามแล้วก็มีตัว ไฟเป็นความไลท์นะครับ ขอบยงขอบยางก็สมบูรณ์เดิมๆเลยคันนี้นะฮะ เม็ดอาร์คขอบยงขอบยางดึงได้หมดเลยนะฮะมาดึงดูได้นะครับ มาดูจริงได้เลยที่เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับรับการรถสวยโครงสร้างเดิมครับ นี่ครับสวยมากๆเลย เบาะนะฮะ ไม่มีขาดนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับสวยงามนะฮะ หลังคานะครับหลังคาเดิมๆเลยนะฮะหลังคาเดิมๆนี่ครับหลังคาเดิมๆเลยมือจับซ้ายขวามีปุ่มกดนะฮะ Smart Entry ครบเลย นี่ครับ เบาะปรับไฟฟ้า2ตัวนะครับให้มาคู่หน้า2ตัวเลยนะฮะ ฝั่งข้างๆคนขับก็จะมีเบาะปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะครับส่วนคนขับก็จะเพิ่มตัวดันหลังมาให้นะครับ เพจเดิมโรงงานนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่ครับเพจเดิมโรงงาน สติกเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะฮะน็อตเดิมนะครับแล้วก็ตัว หัวน็อตต่างๆนะครับนี่ฮะ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับคุณผู้ชมสวยงามคันนี้ใครสนใจก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย นะครับ 095-056-6926 นะครับ ID Line ลิงก์ไลน์ด้านล่างทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องกันต่อเลยสำหรับคันนี้ Honda Accord นะครับ 2.0 EL นะครับปี 2016 ตัว Minor Change ใหม่ 90,000 ราคาเบาๆ 589,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวนะครับผมกระจกโคตรเดิมทุกบานนะครับ แผงคอจิ้งหรีดนะฮะเดิมๆนี่ครับแผงคอจิ้งหรีดด้านหน้านะครับกระจกก็เดิมๆไม่เคยถูกเปลี่ยนนะครับ หลังคาเดิมนะครับไฟหน้าก็เป็น Full LED นี่ครับไฟเลี้ยวนะครับไฟตัดหมอกไฟ Daytime ต่างๆเป็น Full LED เลยนะเป็นตัว Minor Change นะครับคันนี้ปี 16 นี่ครับ ตัว Minor Change ปี 2016 นะฮะสนใจก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเปิดฝาโปรงหน้าให้ดูห้องเครื่องกันนะครับ สีขาวมุกนะฮะคันนี้สีขาวมุก นี่ครับ เอาละครับเดี๋ยวเปิดฝาโปรงหน้าให้ดูห้องเครื่องกันหน่อยสำหรับเจ้า Honda Accord คันนี้ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันชัดๆเลยนะฮะ มาอัปเดตรถสวยๆให้อีกแล้วนะครับใครสนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ฮะ Honda Accord สวยๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ฮะเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเป็นเบนซินล้วนนะครับเป็นตัว 2.0 EL iVTEC นะครับคันนี้ปี 2016 เครื่องใหม่มากนะครับเครื่องใสเลย นะเรียกได้ว่าเครื่องยนต์ใสสะอาดนะครับไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับนี่ครับเครื่องใสๆเลยนะครับคุณผู้ชมให้ดูกันชัดๆเลยนะฮะ ตัวเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับไม่มีสะดุดนะครับไม่มีสะอึกน้ำมัน นะฮะระบบแอร์ต่างๆก็ทำงานปกติเลยนะครับแบตเตอรี่ปี 65 นะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ปี 65 นะครับ ใช้งานได้ปกติเราดูให้ เม็ดอาร์คคานหน้าเดิมนะครับ เม็ดอาร์คคานหน้าเดิมเบ้าโช้คต่างๆ สวย นะฮะตัว damper ต่างๆยังอยู่ครบหมดเลยนะครับตัวนี้แผงคอจิ้งหรีดต่างๆ สมบูรณ์ คานหน้านะครับเดิมๆเลยนะฮะ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำการันตีรถสวยโครงสร้างเดิมนะครับหม้อน้ำเดิมนะครับนี่ครับ คานหน้าเดิมๆไม่มีจอดแช่น้ำนะครับ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอน เครื่องยนต์สวยใส นะ เครื่องยนต์สวยใสไม่มีขึ้นสนิมนะครับ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอน เบ้าโช้คนะครับ ซ้ายขวาเดิมๆเลยนะฮะนี่ครับ ฝากระโปรงจะเป็นโช้คนะครับคุณผู้ชมนะฮะเป็นโช้คเดิมโรงงานเลยใส่มาให้ แล้วก็ QR code ฝาโปรงหน้าต่างๆเดิมๆอยู่ครบหมดเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสติกเกอร์มอกแผ่นกันความร้อนนะครับ อยู่ครบหมดเลย ฝาโปรงเดิมโรงงาน นะเครื่องยนต์ก็เดิมๆเลยคันนี้ครับ ใครสนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาข้อมูลตามที่แจ้งไว้ให้ได้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับคันนี้ นี่ครับ Honda Accord 2.0 EL ปี 2016 แท้นะครับ ตัว Minor Change เลขไมล์วิ่งไปน้อยมากนะครับ รถบ้านนะครับคันนี้ไมล์เพียง 90,000 กว่าโลเท่านั้นเองค่อนข้างหายากนะครับ รถสวยไมล์น้อยแบบนี้ ราคาจับต้องได้ 589,000 บาทเท่านั้น รถหรูสไตล์ผู้บริหารจากราคาหลักล้าน เหลือแค่ 589,000 ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ ใครสนใจคันนี้ ติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้ว สวัสดีครับ